สวัสดีนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .4 วันนี้การบวกลบคูณหารระคนไม่มีวงเล็บ โดยครูชนิดาแก้วสุกใสนะคะ ดูข้อตกลงก่อนเลย ข้อตกลงของ การบวกลบคูณหารระคนที่ไม่มีวงเล็บ ลำดับขั้นในการคำนวณมากกว่า 1 ขั้นตอน ขั้นที่ 1 คำนวณในวงเล็บก่อน ขั้นที่ 2 คูณหรือหารโดยคำนวณจากซ้ายไปขวา หน้าไปหลังนะคะ อันนี้ถ้ามีวงเล็บนะมีและไม่มีนะคะ ต่อไปขั้นที่ 3 บวกหรือลบโดยคำนวณจากซ้ายไปขวาหรือหน้าไปหลังเอาดูตัวอย่างข้อที่ 1 เอาข้อนี้มีเครื่องหมาย ลบกับเครื่องหมายคูณ เราต้องทำลบก่อนหรือคูณก่อนคะ อันนี้เราต้องทำคูณก่อนใช่ไหมคะ ขั้นที่ 1 คือคูณ ขั้นที่ 2 คือลบเอาจากโจทย์มีลบและมีคูณ ขั้นที่ 1 คือเราทำคูณ ขั้นที่ 2 คือทำลบ เอาข้อต่อไป เอาข้อนี้ นะคะ มีลบและมีบวก ข้อนี้ลบและบวกต้องทำจากซ้ายไปขวาก็คือ 1 ขั้นที่ 1 เราเอามาลบก่อน แล้วขั้นที่ 2 เรามาบวกจากโจทย์มีลบและมีบวกขั้นที่ 1 มาลบขั้นที่ 2 คือบวก เอาต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อนี้ มีบวกและก็มีหาร อันดับแรกเราต้องทำหารก่อนใช่ไหมคะ หารก่อนก็คือขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 คือมาบวก ข้อนี้มีบวกและมีหาร ขั้นที่ 1 คือหาร ขั้นที่ 2 คือบวกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูให้นักเรียนบอกลำดับขั้นการคำนวณนะคะ ไม่ยากสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ